สวัสดีค่ะ Top Secret ใครๆ ก็อยากประสบความสำเร็จกันทั้งนั้น ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะมีวิธีการมากมายที่จะพาเราไปถึงจุดนั้น แต่เชื่อไหมคะ ว่ามีพฤติกรรมบางอย่างเหมือนกัน ที่เราอาจทำด้วยความเคยชิน จนไม่รู้ตัวและไม่เคยสังเกตเลยว่า เราจะไม่เห็นพฤติกรรมเหล่านั้นในคนที่ประสบความสำเร็จเลย วันนี้กาสลอนจะพาเพื่อนๆไปชม อยากประสบความสำเร็จทิ้ง 8 นิสัยแย่ๆนี้ไปซะ หากคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจใต้คลิปได้เลยนะคะ 8. ซุบซิบนินทา เข้าใจง่ายๆ คือขี้เมานั่นเอง การซุบซิบนินทาแทบจะ 100% ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเรื่องของคนอื่น ฟังดูมันก็ไม่ได้แปลกอะไร อาจเพราะด้วยความเคยชินและใครๆเขาก็ทำกัน แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่าการใช้เวลาไปกับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย เสียทั้งเวลาบางทีเสียสุขภาพจิตไปด้วย เอาเวลาและพลังงานที่เสียไปกับเรื่องเหล่านี้ มาคิดและวางแผนถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้จะดีกว่า และจงจำไว้ว่า อย่าไว้ใจคนที่นินทาคนอื่นให้เราฟัง เพราะสักวันเราก็โดน 7. เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่ละคนมีเป้าหมายไม่เหมือนกัน รวมถึงมีความสามารถ ความคิด และการวางแผนไม่เหมือนกันเช่นกัน การเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จะยิ่งทำให้เรากดดันและรู้สึกแย่ เพราะแทนที่เราจะไปโฟกัสที่เป้าหมายของเรา กลับกลายเป็นว่าต้องคอยจับจ้องว่าคนอื่นๆทำอะไรไปบ้างแล้ว ทำได้ดีแค่ไหน ฉะนั้นหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นๆ เพราะโอกาส จังหวะชีวิต และความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จงภูมิใจกับความสำเร็จในแต่ละก้าวของตนเอง แล้วเราจะมีแรงผลักดันและมีความสุขค่ะ 6. ชอบคิดลบ การคิดลบคือการปิดกั้นโอกาสใหม่ๆของตัวเอง เพราะทุกครั้งที่เราคิดลบ มันหมายถึงความกลัว ความไม่กล้า การจะออกจากความคิดลบได้ เราต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเราเองก่อน รวมถึงพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่คิดบวก แล้วสภาพแวดล้อมจะช่วยเปลี่ยนเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น 5. น้ำเต็มแก้ว ทุกเรื่องบนโลกนี้ไม่มีใครรู้ไปซะทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องที่เรามีความชำนาญอย่างดี ก็อาจจะมีบางเรื่องที่เราไม่รู้ก็ได้ การทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว นั่นหมายถึงเราจะปิดกั้นข้อมูลใหม่ๆทุกอย่าง จนบางครั้งอาจทำให้เราเสียโอกาสในการรับรู้ข้อมูลสำคัญๆ ลองเปิดใจและยอมรับฟังข้อมูลจากคนอื่นๆ แล้วจะรู้ว่ามีข้อมูลอีกมากมายมหาศาลในโลกใบนี้ที่พร้อมจะให้เราได้เรียนรู้ ไม่แน่ว่าอาจจะได้ค้นพบแนวทางที่จะทำให้ประสบความสำเร็จก็ได้ 4. โทษคนอื่น การคิดเข้าข้างตัวเอง หรือการหาข้ออ้างต่างๆ เพื่อให้ตัวเองไม่ผิด นับว่าเป็นพฤติกรรมแย่ๆที่สำคัญมากๆ อย่ากลัวที่จะยอมรับเมื่อมีข้อผิดพลาด เพราะมันจะสร้างภูมิคุ้มกันและนิสัยการยอมรับ รวมถึงเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและนำมาปรับเปลี่ยนแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรับผิดรับชอบ แสดงว่าเราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นอีกขั้น คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนมักมีทัศนคติของการรับผิดรับชอบ 100% ด้วยกันทั้งนั้น 3. ปฏิเสธไม่เป็น ยิ่งเราพูดว่าไม่ไม่เป็นเท่าไหร่ จะทำให้เราเครียดและกดดันตัวเองมากเท่านั้น เพราะเราจะไม่สามารถเอาใจและทำตามที่ผู้อื่นร้องขอให้ได้ทุกคนบนโลก ดังนั้นควรฝึกทักษะของการปฏิเสธไว้บ้าง อย่ากลัวที่จะพูดว่าไม่ อย่ากลัวที่จะปฏิเสธคนอื่นๆ การรู้จักปฏิเสธเป็นหนึ่งในเรื่อง self-control ที่จะช่วยให้เราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยทั้งกับตนเองและผู้อื่น 2. ละเลยสุขภาพ การละเลยสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารขยะ การนอนหลับไม่เพียงพอ ไม่ออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานอย่างยิ่ง การตั้งเป้าหมายและโหมงานอย่างหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายไม่ใช่เรื่องที่ดี หากวันใดวันหนึ่งที่เราไปถึงเป้าหมาย แต่เราไม่สามารถที่จะมีชีวิตเพื่อชื่นชมความสำเร็จของเราได้ แล้วมันจะมีความหมายอะไร เพราะเราไม่ได้ต้องการเป็นคนรวยที่สุดในสุสาน ฉะนั้นจงมีความสุขกับชีวิต ทำทุกอย่างด้วยความสุข ยิ้มหัวเราะเยอะๆ ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จ แต่ทั้งสุขภาพและความสำเร็จต้องไปควบคู่กันนะคะ 1. ลงมือทำ เราอาจเคยเห็นหลายๆคนพูดว่าอยากทำโน่นทำนี่ มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมาย แต่ไม่ลงมือทำสักทีแล้วเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จกันล่ะ แม้จะมีเป้าหมายและวิธีการที่ดีมากมาย แต่หากไม่ลงมือทำ มันจะกลายเป็นแค่เรื่องเพ้อฝันไปวันๆเท่านั้น ฉะนั้นหากเพื่อนๆมีเป้าหมายแล้วก็ ควรเริ่มลงมือทำซะตั้งแต่ตอนนี้ แล้วความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน เพราะการลงมือทำจะทำให้การเพ้อฝันเป็นจริงขึ้นมา และนี่คือ 8 นิสัยแย่ๆที่คนประสบความสำเร็จเขาไม่ทำกัน หากวันนี้เพื่อนๆยังมีนิสัยเหล่านี้อยู่ แนะนำสลัดทิ้งโดยด่วนที่สุด แล้วโฟกัสไปที่เป้าหมายของเราจะดีกว่า รู้อะไรก็ไม่สู้รู้งี้ แล้วเมื่อนานไปเพื่อนๆจะคิดได้ว่า รู้งี้ทำแบบนี้มานานแล้ว จงจำไว้เสมอ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล เริ่มได้ด้วยตัวเราเองนะคะ หากคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ